30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ True Insider Weekend ค่ะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เราจะมา Insight กับแขกรับเชิญค่ะ
ครับและแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะฮะเป็นที่รู้จักกันดี ในฐานะของเซ็กซี่สตาร์จากยุค 90 นะครับ กับบทบาทวรภาภรรยาของแดงไบเล่จากภาพยนตร์เรื่อง 2499 อันธพาลครองเมืองครับ
ค่ะ หลังจากหายไป 10 ปีนะคะ ก็มีข่าวลือมากมายค่ะ ว่าเธอเนี่ยป่วยติดยา และก็ตกอับค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเผยกับทุกเรื่องค่ะ
ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณแชมเปญ X ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันนาน
ไม่เจอกันนานจริงๆเลย
สวัสดีสวัสดีจ้าเป็นไง
สวัสดีค่ะไม่ได้เจอนานมาก
โอ้ย
นี่ข่าวลือเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ เธอคนนี้หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ มีข่าวลืออีกว่าเธอเป็นกระเทย
อะไร
อุ้ย
วันนี้เอาบัตรประชาชนมาป่ะฮะ
เอามา
โอเค
พิสูจน์ได้เลยวันนี้
เอาละครับงั้นเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เราจะมาเจาะลึกกับเธอคนนี้ครับแชมเปญ X สักครู่เดียวกับ True Insider Weekend ครับ
ได้ข่าวมาว่านะคะมันจะมีข่าวลือค่ะว่า ติดยาบ้าง ติดเหล้าบ้างไม่สบายบ้างตกอับบ้าง เป็นยังไงคะข่าวจริงหรือเปล่า
พี่จะบอกตรงด้วยความสัตย์จริง ก็ต้องประหยัดทุกอย่างก็ต้องประหยัดการใช้เงินการกินอยู่ก็ต้องประหยัดต้องรู้ว่าอันไหนควรจะใช้อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็ต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะคบกับแฟนก็เลยไม่มีลูกนะคะ ก็มีข่าวลือว่าเป็นกระเทยแปลงเพศ จริงหรือเปล่าคะ
เสาร์เนี้ย ไปบางปูกันไหม นะ พาอยากไปอ่ะ นะแดงนะ
เราไม่ว่าง ช่วงเนี้ย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ ก็อย่าออกไปไหนเลย
ก็มันเบื่อนี่ เดี๋ยวนี้ แดงหน้าบึ้งกับพาทั้งวันเลย ไม่ค่อยเอาใจพาเหมือนเมื่อก่อนนะ มัวแต่ยุ่งอยู่ไอ้พวกกุ้ยข้างถนนนั่นแหละ
พา
เป็นเมียเราอะ ต้องอดทน
คุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะครับ ของรายการ True Insider Weekend ครับ แล้วก็วันนี้นะฮะแขกรับเชิญของผมก็เป็นอดีตเซ็กซี่สตาร์ครับในยุค 90 ซึ่งเธอเนี่ยติดอันดับต้น ๆ ตลอดนะฮะเวลามีงานเซ็กซี่เซ็กซี่ผู้คนจะนึกถึงเธอครับ แต่ว่าจู่ๆก็หายไปเป็น 10 ปีแชมเปญ X กลับมาแล้ว
เกิน 10 ปีนะพุทธใช่
ใช่ไหมหายไปไหนมาครับ
ก็หายไปทำไร่เป็นชาวเกษตร
เนี่ยมัน
นี่ไง
เป็นความเซอร์ไพรส์มาก
ใช่เขา
อันไหนไม่เคยก็เคยซะตัวเองเกิดมาในครั้งหนึ่งในชีวิต
ๆเออ เนอะเนอะ
<laughs> อย่าเพิ่งไปนะคะพี่พุทธเดี๋ยวจิ๊กเหงานะ
ฮะฮะ ยังไม่ไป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 
<laughs> ได้ข่าวมาว่านะคะมันจะมีข่าวลือค่ะว่าติดยาบ้างติดเหล้าบ้างไม่สบายบ้างตกอับบ้าง
อืม
เป็นยังไงคะข่าวจริงหรือเปล่า
พี่ จะบอกตรงด้วยความสัตย์จริงเลยนะคะ ว่าข่าวลือไม่เคยได้ยินเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ใจค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยที่หายไปก็คือตอนแรกดูแลคุณแม่ใช่ไหมคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็ลูกบุญธรรมอะค่ะ คือหลานนะคะเขาเป็นเอดส์ติด
ค่ะ
HIV มาก็ดูแลเขาสองคนจะเข้าโรงพยาบาลบ่อยค่ะ
อืม ทั้งคู่
ก็เลย พอหมดภาระแม่เสียไปแล้ว หลานเสียไปแล้ว เราก็หมดภาระแล้วเป็นทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีเสร็จแล้วใช่ไหมก็ว่างช่วงนั้นก็งานก็ไม่ค่อยมีช่วงนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยค่ะวงการบันเทิงใช่ไหมคะทุกวงการก็เศรษฐกิจไม่ดี ว่างก็แฟนพี่ไปบินกลับมา พี่ก็จะไปเที่ยว
อืม
ต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำบุญอย่างเงี้ยใช้ชีวิตเงี้ยก็มาหลายปีนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็มีภาระเพิ่มขึ้นก็คือมีที่ดินค่ะ
ไล่ที่ไหนอะคะ
ไร่ที่สระแก้ว
อ
สระแก้ว
ชื่อืไร่วันตอนนี้ตั้งชื่อใหม่เป็นไร่วันจันเพนเพราะพี่ชื่อจันเพนพี่แวนเขาชื่อวันชาติ
ม ครับ
ก็กลายมารวม
เอามารวมกัน
เอามารวมกันโอ
กันเป็นไร่วันจัน้เพน
ฮะ ไร่ที่ตรงนี้ตอนนี้ปลูกอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้เนี่ยแรกๆเนี่ย ที่หันมาปลูกยางตอนแรกว่าเราจะทำอะไรดีเพราะพี่ก็เกิดมาก็ไม่เคยปลูกผักปลูกหญ้าสักทีมีแต่รดน้ำต้นไม้ในบ้านเนาะ
ครับ ครับ
ก็ช่วงนั้นยางพารากำลังแพงแล้วก็
อืม
คุณลุงพี่ก็ว่าเนี่ยคุณหลานคุณลุงอยู่ชื่อลุงสมบัติอยู่หนองคายนะคะเป็นเพื่อนกับแฟนพี่ก็บอกว่าเนี่ยคุณหลานตอนนี้ราคาแพงมากเลยปลูกยางสิ
ค่ะ อืม
อืม
ยังไงเนี่ยต่อให้กิโลละ65เนี่ยยังไงก็ไม่ขาดทุน
อ่า
แล้วก็
อืม
ช่วงนี้มันก็ขึ้นเป็น100 180อะไรเงี้ยก็ทุ่มเทก็เลยไปเรียนปลูกยางกับคุณลุง2 อาทิตย์
ครับ
แล้วก็ ตัดสินใจไม่นานเลยนะคะใช่ทำเลยก็เลยไปเรียนเสร็จแล้วก็ไปออเดอร์คนที่เขารับปลูกยางนะคะ
ก็ทำเลย
อืม
จากนั้นทุกคนก็ยางดีทุกคนปลูกยางหมด
อ้าว
ก็ไม่มีใครทั้งทั่วประเทศไทยก็ไม่มีใครมาช่วยพี่ปลูก
ซื้อเรา อ๋อ
ซึ่งพี่ก็ไปหากล้าที่มุกดาหารมาซึ่ง
ครับ
นะแล้วก็มาตั้งทิ้งไว้มันต้องปลูกภายใน2 อาทิตย์ไงฮะไม่งั้นมันจะตายอย่างเงี้ย
อื
คือเราไม่เคยเรียนรู้การวิธีการปลูกหรือว่าเกษตรกรเนี่ยแล้วมันเรียนรู้มาจากไหนอะคะ
ม
ก็เรียนพี่ไปเรียนที่กับคุณลุงนี่ฮะ2 อาทิตย์นี่ฮะว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เรียนในทฤษฎีพอไม่มีคนมาช่วยทำพี่ก็ว่าตายละคุณลุงก็บินมาที่สระแก้ว
2 อาทิตย์เอง อืม
คุณหลานมันไม่มีใครมาเลย ทั้งใต้ทั้งอีสานทั้งเหนือไม่มีใครมาเลย
ทุกคนทำของตัวเอง
คือปลูกคนเดียวคือปลูกคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ทุกคนก็รับจ้างเพราะเขายุ่งมากใช่เขารับจ้างปลูกยางแพงมาก
อืม
พี่เลยเอาไงอะคุณลุง ว่าอ้าว เอ๊ะทำเองเลยฮะทำเองก็เลยเอาวะทำก็ทำก็เลย
ตัดสินใจนานไหมคะ
แต่มันต้องทำแล้วอะมันไม่เดี๋ยวของเราจะตายเราจะสูญเสียไงเราจะเสียของเสียเงินไปเปล่า
อ่าฮะ ฮะ
ค่ะ
ประโยชน์ค่าต้นยางก็แพงนะคะเราซื้อมาต้นละ45
อืม
บาทณขณะนั้นเนี่ย
ซื้อทีกี่ต้นน่ะ
มันก็ต้อง หลายพันต้นนะ 8,000 ต้น
โอ้โห
8,000 กว่าต้นแล้วพี่ก็มันก็ต้องมาส่งเป็นล็อตๆไงคะเราต้องรีบปลูกก็เลยจ้างชาวบ้านที่นั่นแหละแล้วพอกำลังจะจ้างนะค่าแรงก็ดันขึ้นเป็น300
อืม
100 บาท
ดูซิพี่นะลมขึ้น
<laughs> จังหวะไม่ด
ถ้าไว้ผมหน้าม้าก็จะวินอัพตลอดเลยนะ
ี อ่าอ่าอ่า
อะไรว่า200 300แล้วอ่ะ
เออ
ก็เลยว่า ช่วยหนูหน่อยนะเนี่ยถ้าไล่ที่นี่อยู่ดีชาวบ้านที่นี่ก็จะได้มีงานทำใช่ไหม
มีงานทำ ปลูกยางเสร็จแล้วก็มีอย่างอื่นไหมคะที่
ตอนนี้
พอปลูกยางเสร็จใช่ไหมทุกก็เร่งใส่ปุ๋ยเร่งใส่ปุ๋ยเสร็จตังก็ไม่มีเพราะ
ปลูกอะ
อืม
มันต้องปรับที่ดินด้วยแล้วก็ที่พี่ช่วงน้ำท่วมเป็นที่น้ำผ่าน
เอา
ก็
อืม
เราก็แล้วราคาเราก็คนอื่นเขาใส่ปุ๋ยกันใช่ไหมแต่ เราจะปลูกยางอย่างเดียวไม่ได้ราคามันเริ่มตกละมันเหมือนเป็นสัญญาณให้เรารู้นะฮะจริงๆพี่ก็ว่าเป็นการดีนะเรารู้ว่ามันตกละบวกกับตังเราไม่มีสายป่านเราขาดพอดีก็ก็ช่างมันปล่อยให้มันตามธรรมชาติมันสมัยก่อนที่
อ่า ให้มันอยู่ของมันเอง
เออ
ภาคใต้เขาก็ยังปลูกตามธรรมชาติมันยังโตขึ้นมาเองเพราะว่าธรรมชาติของเราเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเนี่ย มันก็โตแต่ทุกวันนี้เราใช้เคมีไปทำลายธรรมชาติมันก็เลยถึงต้องมีปัญหาแบบนี้ฮะ
ค่ะ
อืม
ก็เลย เอาไงดีวะน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมทำให้มันตายซ่อมมันก็ตาย
ฮะ
ค่ะ
ดันน้ำท่วมกรุงเทพอ้าวชาวนาไม่มีข้าวขายให้เราแฟนพี่ก็บอกว่า อีกหน่อยชาวนาจะไม่มีข้าวขายให้เรานะ
อ่า
ปลูกข้าวไม่ปลูกกินไม่สวยช่างมันเถอะ
อ่า
เรากินเองก็ของของเราอ่ะเราไม่ต้องใส่อะไรอ่ะก็เลยปลูกข้าว
เลยปลูกข้าวเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ปลูกข้าวครั้งแรกเนี่ย13 ไร่ได้มาตันกว่า <laughs> ถือว่าน้อยมาก
ตันกว่านี่คือ
เขาคิดเท่าไหร่เออได้เท่าไหร่อะตันกว่า
ตันกว่าก็คือพันไม่ได้ขายสิพี่ก็แบ่งมาอันแรกครั้งแรกเนี่ยได้ไม่มากครั้งที่สองเนี่ยได้ตันกว่าก็เลยเอา
ขายได้กี่บาท
ตันกว่าเนี่ยก็แบ่งกินเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยนะคะเลี้ยงไก่แล้วก็อีก500 กิโลเนี่ยเอาไปขายที่พระอาจารย์ที่จังหวัดกาญบอกว่า
ฮะ
อืม
ข้าวหนูเนี่ยปลอดสารพิษนะก็ไปบอกที่ปลอดนะคือว่าถ่ายรูปให้ดูว่ามีหญ้าขึ้นเยอะกว่าข้าวเพราะเราไม่มีตังใส่ค่ายาไม่มีได้ใส่ยาแล้วก็เกี่ยวเองเพราะว่าไม่มีตังจ้างคนงานก็เลยปลอดสารพิษจริงๆตามมีตามเกิดน่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เขาก็ช่วยก็ไปขายกิโลละ100 20% ก็แบ่งทำบุญให้หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไป
อ๋อ
ค่ะ
ถือว่าเป็นชาวนาคนเดียวที่ได้
ทำบุญด้วย
ราคา
โอ้โอเคนะแล้วผลผลิตมันได้มากขึ้นเรื่อยๆไหมฮะหลังจากที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยเนี่ย
ไม่ ตอนนี้เนี่ย อย่างคราวที่แล้วได้แต่ปีนี้พี่ทำประมาณ18ไร่
ครับ
นะคะก็จะเน้นเรื่องข้าว
ครับ
เผื่อว่าจะได้เอาไปขายได้บ้างขายก็คือมันก็ไม่ได้กำไรหรอกเอาตังค์มาหมุนไงคะเพราะว่าค่าคนงานค่าแรงงานค่อนข้างค่าใช้จ่ายเยอะแล้วค่าน้ำมันก็แพง
เออ ครับ
แล้วก็อย่างพี่มีแบ็คโฮซื้อแบ็คโฮ
ค่ะ
คันเล็กมาซื้อของเก่าเข้ามาแล้วคนขับเขาก็ไม่ใช่ของเขานะเราก็อย่างของเก่ามันก็ต้องเสียไปตามวาระเราก็ต้องซ่อมอย่างเงี้ยค่ะค่าใช้จ่ายทุกอย่างและอย่างเราก็ไม่มีคนของเราที่จะดูแลไร่เรา
ครับ
ก็จะพึ่งคนอื่นตลอดอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีปัญหาแต่
ค่ะ การ
อืม
ก็ยังโชคดีที่ว่าได้ชาวบ้านที่นั่นเขาน่ารักที่สระแก้ว
ค่ะ ช่วยด้วยนะ
อืม
หมู่บ้านนายางามก็ยัง มีน้ำใจค่ะก็ยังถือว่า
ครับ
อืม
ยังบริสุทธิ์อยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว การที่จะทำไร่ทำการเกษตรซึ่งเราไม่ได้มีความคุ้นชินหรือว่ามีความรู้อะไรมาก่อนเนี่ย
อืม
มัน เวลาเกิดความท้อแท้ขึ้นมาแล้วเอากำลังใจจากไหนมาทำอะครับ
ท้อแท้เหรอ แต่พี่จะเป็นคนที่ว่าถ้าท้อแท้พี่จะไม่ give up นะคะพี่จะอ่ะไหนๆถ้าเราตั้งใจทำแล้วไม่เป็นไรผิดเป็นครูเอาใหม่
อืม
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากเป็นป่ายูคาเนี่ยที่พี่ก็เป็นที่สวยปรับที่ปรับทางสวยถ้าเกิดพี่ขายตอนนี้เนี่ยมันก็จะไม่ได้ราคาจากละทุกวันนี้เนี่ยราคาที่นั่นมัน
ได้ราคานะ ครับ
2-3 แสนแล้วว่าตอนหนึ่งไร่
ต่อไร่
สมัยคุณแม่ซื้อคุณแม่แฟนนะคะเขาซื้อมาตอนอายุ60กว่าเนี่ยแม่คนมาขายให้แม่แม่บอก60กว่าแล้วจะซื้อไปทำไมก็ราคาแค่5,000 3,000หรือ 5,000สักอย่างเนี่ย
ค่ะ
อืม
พอพี่ไปทำเนี่ยแล้วแฟนพี่บอกว่าเดี๋ยวจะทำสนามบินเล็กก็คือแกเป็นนักบินอยู่แล้วฮะ
ครับ
ก็จะทำเป็น
อืม
อุลตราไลท์ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็พี่อนาคตพี่จะเปิด camping ground ก็คือเอาคนที่ง่ายๆรักธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศดีอากาศมันเย็นซึ่งบางคนที่ไปเขาใหญ่อาจจะแน่นใช่ไหมคะพี่ก็มาพักที่พี่ก็ดูแลเรื่องอาหารเย็นเช้าและเช้ามา
ขึ้นเครื่องบินชมวิว
ใช่ก็เป็น
อา
ก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ดูวิวทิวทัศน์เนาะ
โครงการนี้เร็วๆนี้ไหมหรือว่า
เครื่องบินยังก่อนแต่ว่า
อา
<laughs>
แคมปิ้งอะปีหน้าพี่จะเปิด
ๆอา
จะไปใช่ไหมคะ
แล้วค่ะ
ก็น่าสนใจนะน่าสนุก
ไปได้เลยนะตอนนี้ไปได้
ค่ะ
บินดูป่าเขาใหญ่เจ๋งจะตาย
เลยค่ะ ไปที่นั่นของพี่จะใกล้น้ำตกปางสีดา
อ
โอ้โฮ
แล้วก็
า
ที่เที่ยว
ที่เที่ยวก็มีเขื่อนพระโปรงเขื่อนกระบาโครงการพระราชดำริ
อืม ค่ะ
ซึ่งนี่แหละที่พี่เดินตามรอยพระเจ้าอยู่หัวก็คือ
ครับ
สมัยก่อนพ่อแม่พี่ก็คงเป็นชาวเกษตรอะค่ะ
ครับ
ก็ทำให้พี่คิดว่าการเกษตรเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ย เป็นการใช้ชีวิตที่อยู่รอดแล้วก็มั่นคง
ค่ะ
แล้วก็การเกษตรจะอยู่ได้นานมากกว่า
อืม
งานการอย่างอื่นนะคะ
อืม โอเค
เรามาเล่าพูดเราพูดถึงแฟนของพี่แชมเปญเอ็กซ์ด้วยดีกว่านะคะ
อา
เขาแบ่งเวลายังไงคะกับการงานแล้วก็มาทำเกษตรกรด้วยอะค่ะ
อ๋อแฟนพี่ก็ ตอนนี้เขาไม่ได้ขับ airline ฮะก็คือ schedule ก็ไม่แน่นอนใช่ไหมคะก็จะ
ครับ
เป็นกัปตันเครื่องบินนะคะอ่าฮะ
ใช่ก็คือเวลาบินมี schedule บินแกก็ไปบินอาทิตย์2อาทิตย์เวลาไม่บินแกก็กลับมาก็ไปไร่
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ช่วงไหนที่ไม่มีคนขับ แทรกเตอร์ขับแบ็คโฮแกก็ไปขับเองใช่พี่ก็หัดขับแต่ว่าหลังๆนี้พี่ไม่ค่อยกล้าหัดขับมากเพราะว่า
ให้ <laughs> โอ้โห
น้ำมันก็แพงเราจะไปขับซีซัวก็ไม่ได้เนาะก็ต้องประหยัดทุกอย่างก็ต้องประหยัด
อ่าอ่า
ค่ะ
การใช้เงินการกินอยู่ก็ต้องประหยัดต้องรู้ว่าอันไหนควรจะใช้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องอยู่ให้เป็นแล้วก็ต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ
อืม ครับหลังจากที่ไปสัมผัสชีวิตเกษตรกรมาเนี่ยก็ฟังดูก็หลายปีแล้วเนอะ
อืม
รวมแล้วเนี่ย4 ปีค่ะ
4 ปีนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างกันยังไงกับความเป็นดารา
4 ปี
หลังจากที่ไปสัมผัสชีวิตเกษตรกรมาเนี่ยก็ฟังดูก็หลายปีแล้วเนอะ
รวมแล้วเนี่ย4 ปีค่ะ
4 ปีนะฮะแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างกันยังไงกับความเป็นดารา
4 ปี
อืม
ความเป็นเกษตรกรกับความเป็นดาราในสมัยก่อน
ใช
แตก่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
อืม
เป็นนักแสดงเป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยก็ มีคนชอบนะคะแล้วก็ไปไหนคนรู้จักเราก็จะอยู่กับแสงสีเสียงอยู่กับสวยๆงามๆตลอด
อืม
ครับ
และแต่เราก็ไม่เคยแต่ถ้าไปอยู่กับการเกษตรเนี่ยเราจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าก็คือหนึ่งได้อยู่กับธรรมชาติ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เรียนรู้ว่า พื้นฐานรากฐานของความเป็นคนไทยก็คือการเกษตร
ค่ะ
อืม
รุ่นปู่ย่าตายายเราก็คือทำการเกษตรก็คือเป็นสันหลังของชาติ
เออ ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็แล้วพี่ก็ได้เรียนรู้แล้วก็ ลองไปดูแล้วจะ มันก็ได้มีอะไรทำอะค่ะก็ผิดเป็นครูลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ
อืม
ภาพลักษณ์ที่พี่แชมเปญเอ็กซ์เนี่ยคือเป็นสาวเซ็กซี่ใช่ไหมคะแต่จริงแล้วเป็นคนเรียบง่าย
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ล่ะคะ เรียบง่าย
ด้วยอายุด้วยแล้วก็ด้วยประสบการณ์ด้วยคนเราจะต้องเราคิดว่า อดีตเนี่ยมันผ่านไปแล้วเราเอาอดีตคืนมาไม่ได้เราต้องอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีๆอนาคตมันก็จะดีเองพี่เชื่ออย่างนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ง่ายๆเนี่ยเราอย่าสร้างกรอบเราพี่ถึงอยากจะบอกทุกคนว่าควรจะรู้จักตัวเองให้มากให้ดี
อืม
ว่าเราคือใครณวันนี้เราทำอะไรอยู่อย่าพยายามไปสร้างกรอบให้ตัวเองมากไม่งั้นเหมือนว่าสร้างกรอบให้อันนี้ก็ไม่ชอบ
ค่ะ
อืม
คนนี้ก็ไม่ชอบอันนั้นก็ไม่ได้แล้วเราจะอยู่ลำบากฉะนั้นต้องอยู่ให้ง่ายคืออยากให้อยู่ให้เป็นมิตรต่อกันไม่รู้จะโกรธกันไปทำไมใช่ไหมวันใดวันหนึ่งก็ต้องมาเจอหน้ากัน
ครับ ครับ
ถ้าเราอยู่ให้ง่ายอะไรไม่เป็นไรช่างมันคำว่าช่างมันไม่เป็นไรเนี่ย
อืม
มี
มี
ค่ะ
ประโยชน์มากเลยนะคะถ้าเกิดไม่ได้เหมือนว่าเราสร้างกรอบให้ตัวเองให้แคบขึ้นเราจะอยู่ลำบาก
ประโยชน์
คิดถึงไหมคะกับวงการนะคะ
อืม
ก็คิดถึงมาตลอดเลยนะเพราะพี่ก็คิดว่าพี่เกิดจากวงการนี้แล้วก็ยังรับและรักและเคารพวงการนี้มาตลอดแต่ว่าจังหวะพี่คิดว่าจังหวะและโอกาสเนี่ยมันไม่เหมาะเจาะกันนะมัน
ค่ะ
อืม
ไม่สมดุลกันก็เลยต้องทิ้งช่วงห่างไปหากโอกาสและจังหวะกลับมาคนเราถึงจังหวะและโอกาสกลับมามันก็กลับมา
อืม
อืม
ซึ่งวันนี้ก็กลับมาแล้วดูเหมือนว่าเล่นละคร
ค่ะ
กลับมาว่าแบมแบมอาย
อยู่ใช่ไหม อ่
อ๋อว่าไป
เป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
า โอ้โห เดี๋ยวถามนิดนึงนะฮะ
เพิ่งเข้าวงการ
อา
ถามจริงๆผมเชื่อว่าอาชีพการทำเกษตรกรเนี่ยมันน่าจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับผม
ว่า
ค่ะ
ด้วยรวมทั้งคุณผู้ชมหลายๆท่านนะเพราะว่ามันดูแล้วมันน่าจะมีความสุขได้อยู่กับต้นไม้เขียวๆอากาศดีๆแบบนี้แต่ว่าปัญหาคือมันจะเป็นคำถามแรกๆที่ผุดขึ้นมาในใจของทุกๆคนเลยคือมัน
ค่ะ ว่า
พอใช้ไหมตังค์อะเวลาเราทำการเกษตรแล้วเอาผลผลิตไปขายเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันอยู่ได้ไหมครับ
อืมใช่
เราพอใช้ไหมเราใช้แค่ไหนล่ะเราถามว่าเราใช้แค่ไหนถ้าเราใช้เกินตัวยังไงทำอะไรก็ไม่พอ
อ่า อืม
ไม่ว่าพี่ส่วนตัวของพี่นะคะไม่ว่า ทำธุรกิจอะไรถ้าเราใช้มากเกินตัวเราไม่มีการระมัดระวังเราไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จัก เขาเรียกอะไรมัธยัสถ์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้า
ครับ
อืม
ใช้มากไม่ว่าอาชีพอะไรก็ไม่พอค่ะใช้เงิน
อื
เหนื่อยกว่าเดิมไหมคะการที่เรามาอยู่แบบนี้อะค่ะ
ม
มันเหนื่อยแต่มันก็ได้ความสุขอีกอย่างหนึ่งนะเขาคนละอรรถรสกันค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันจะมีเกมโชว์สักเกมหนึ่งมาให้โจทย์ว่าการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดในบ้านฟาร์มเนี้ยโดยใช้เงินให้น้อยที่สุดเนี่ยมันได้วันเท่าไหร่
ใช้เงินให้น้อยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ถ้าการกินเนี่ยอย่างถ้าเกิดพี่ใช้ในของในไร่ของพี่นะโดยไม่นึกถึงเรื่องบาปบุญอะไรเงี้ยนะไก่ก็
ครับ ก็เชือดเอา
ก็มีอยู่แล้ว
เพราะว่าก็มันยังไงก็แบบเพราะก็เกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์ใช่ไหมแล้วก็ขอกินเป็นอาหารก็คือไก่ปลาก็ไปตกเอากุ้งเด็กๆอะค่ะก็ไปจ่อมเอา
ค่ะ
กุ้งฝอยกุ้งฝอย
ใช่ไหมใช่กุ้งเด็กที่เต้นๆน่ะนะก็ไปจ่อมเอา
สอง <laughs>
แล้วก็หน่อไม้หน้าฝนตอนนี้น่ะฝนตก
เพียบ
ก็มีหน่อไม้เรากินเท่าไหร่ล่ะถามว่า20คนพี่ก็เลี้ยงไหวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ถ้าไม่ต้องเสีย
เออ
อืม
ตังค์อาจจะต้องซื้อไข่ถ้า
ค่ะ
ครับ
คนชอบกินไข่เยอะถ้าคน20คนพี่อาจจะต้องซื้อไข่สัก2ถาดก็อาจจะ200กว่าบาทใช่ไหมถ้า20คนไก่พี่ก็มี
ถูกเนาะ ฮะ
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะตะไคร้พี่ก็มีเอ้ยตะไคร้พี่ก็มี
ตะไคร้
แต่ใคร
<laughs> แต่ถ้าพี่ไม่มีหอมกระเทียมพี่อาจจะซื้อกระเทียมสัก100
ครับ
200 คือ
นิดหน่อย
นิดหน่อยโอ้ก็อยู่ได้เนอะ
จริงๆแล้วต่อวันนี้ค่าใช้จ่ายถูกมากจะเรียกว่า
ถูกมาก
แทบจะไม่มีเลย
ข้าวก็มีแล้วอ่ะใช
ข้าวก็ปลูกใช่
่
แล้วในช่วงที่ดังๆอ่ะใช้เงินเยอะ
ไหมครับ เออ
โหคืนละ 6-7 หมื่น
ฮะ
วันละ 6-7
จริง
ทำ
หมื่น
ก็ไปเที่ยวเลี้ยงเพื่อน
อะไร
อันนี้ส่วนของพี่นะที่เที่ยวแล้วก็แล้วพี่ต้องเงินที่ได้มานี่ที่พี่เที่ยวเนี่ยคือของพี่เองเลี้ยงเพื่อนเพราะใครจ่ายแล้วมีพี่ไปเที่ยวพี่ก็จ่ายอยู่คนเดียว
โอ้ ครับ
ไม่มีใครจ่ายเลยเพราะเมื่อก่อนนะ
ค่ากินแพงใช่
ใช่ไปเที่ยวทีใช่ไหมมันก็ใช้เงินตอนนั้นเราก็นั่นคือประสบการณ์
ใช่
ช่วงหนึ่ง
ของเราครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะเงินของเราอ่ะ
ครับ
เราจะใช้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ก็ไม่เคยที่จะบกพร่องเรื่องที่จะต้องดูแลพ่อแม่ของพี่เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งไปแล้วแต่ของพี่เนี่ย
ครับ
ไม่มีละ
พี่ไม่มีเวลาไปไหนเนี่ยทำงานทั้งวันกลางคืนพี่ก็ไปเที่ยวแล้วมีเพื่อนเที่ยวเพื่อนไม่มีตังค์เราก็ต้องจ่ายเราอยากเอามันไปเที่ยวมันก็ต้องจ่ายอยู่ดีเป็น
อืม
ยังคบอยู่ไหมคะ
ปกติ ฮะ
<laughs> ยังคบอยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ทุกคนเขาก็โตขึ้นโตขึ้นเริ่มโตต่าง
ก็มีครอบครัวกันไปหมด
หมด
มีครอบครัวแล้วเขาก็ต่างคนต่างไปแต่ว่าก็โทรคุยกัน
แยกย้าย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะคบกับแฟนก็เลยไม่มีลูกนะคะก็มีข่าวลือว่าเป็นกระเทยแปลงเพศจริงหรือเปล่าคะ ทำไมล่ะคะทำไมไม่มีลูกหรือว่าทำไมมีข่าวลือแบบนี้
ข่าวลือ ที่ไม่มีลูก เพราะว่าแฟนพี่เนี่ย
ไม่ขยัน
พี่แวนเนี่ย ว่าไปตัวเองนะ คือเขาอายุเยอะแล้วนะพี่แวนเนี่ย
<laughs>
อ่าค่ะ
เขาตอนนี้เขาก็60แล้วเขาก็ทำหมันแล้วเขาก็มีลูกของเขา
ครับ
อ๋อ
ตั้งโต30กว่าเท่าแองจี้แล้วมั้ง
อืม
ค่ะ
นั่นแหละก็โตเป็นสาว
อืม
อ๋อมีลูกอืม
แล้ว ทีนี้เนี่ยพี่เนี่ยไม่ได้คุมแฟนพี่ก็ทำหมันแล้วก็เลยไม่มีแต่พี่ก็คิดว่าคนเราเนี่ยมาคนเดียวไปคนเดียวมีลูกตอนนี้นะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงให้โตกว่าจะสอนให้เป็นคนดีก็ลำบาก
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมก็เลยเนี่ยแต่ก็มีลูกมากกว่าก็เหมือนคนนะต้นยางของพี่เนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็เหมือนลูกอ่อนนะฝนตกปุ๊บต้องรีบส่งคนงานไปดูเดี๋ยวน้ำมันขังเกิน6
ก็ต้องไปดูแล
ชั่วโมงมันตายอีกก็ต้องไปนั่นอีกเนี่ยมันค่าใช้
ก็เป็น
เออ
จ่ายมันเยอะ
สรุปตอบแบบชัดๆเลยตรงนี้ฮะว่า
ใช่ ชัดเลยว่า ใช่
ไม่เป็นกระเทยค่ะ
เป็นกระเทยหรือเปล่า
แต่ที่เขาบอกเป็นกระเทยเพราะอาจจะมีเพื่อนกระเทย
<laughs> ฮะ
เธอเยอะ
เยอะ
อ่ะ
ใช่
เพราะในโลกนี้มีแต่มีเพศที่3เยอะกว่าอาจจะเปิดมั่งไม่เปิดมั่งใช่ไหมแต่พี่เขาคบได้ทุกคนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะชอบพวกกระเทยเนี่ยนะหรือว่าเพศที่3เขาจะเป็นคนง่ายๆเขาไม่มากมาย
ครับ ครับ อ่า ครับ
หนูไม่เชื่อดูบัตรดีกว่า
ใช่
<laughs> ดื้อดื้อ
ดื้อ
อ้าว คุณผู้ชมเดี๋ยวพิสูจน์พร้อมๆกันเลยนี่นะฮะ
ใช่ นี่
เป็นกระเป๋าถือของคุณแชมเปญนะฮะซึ่ง
กระเป๋านะคะสีขาวมาเลยนะคะไม่ใช่
เราจะมาเปิดดูกันนะครับ
ค่ะ
บัตรประชาชน
จริงๆ ชื่อจันเพ็ญแจ่มเสมอแจ๋วจริง
อ่า
นี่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 
นี่
อ่า
นี่นะครับ นี่ครับ
พี่พูดอ่านก่อนเร็วอายุเท่าไหร่
พี่กราฟเขาไม่เชื่อหรือเปล่าพระเจ้า
นางจันเพ็ญชุนศรีนะฮะ
ไหนดูรูปสิ
ทำไมรูปดูดำจัง
พี่ก็ดำอยู่แล้วนะ
ตากแดดมานี่ไม่ดำอ่ะ
ดำนี่ไฟช่วยเนี่ยเธอใช้
อ๋อเหรอเหรอ
2,000 2,000 หรือเปล่า
<laughs> นี่นะครับก็เป็นที่กระจ่างนะฮะว่านี่
ไม่เป็นกระเทยค่ะมีมดลูกเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้เป็นนะคะ
ครับแต่ว่าไม่มีลูกก็เพราะว่าแฟนทำหมัน
ทำหมัน
ใช
แล้ว
แล้วค่ะ
่
นะครับก็นะฮะก็คงจะหายข้องจิตข้องใจกันไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับช่วงนั้นลือกันเยอะเหลือเกินเคยนึกเสียใจไหมว่าเอ๊ะทำไมถึงลือกันไปในทางลบๆหมดเลยใน
ใจใช่ ใช่
ไม่เคยเสียใจเพราะพี่คิดว่านะคนเราเนี่ยจะทำให้คนรักเราทั้งหมดมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดแต่ความคิดของคนอื่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับแล้วก็ไปบงการชีวิตความคิดของใครได้
ข่าวของเรา ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นพี่คิดว่าดีไม่ดีเนี่ยเราเองอ่ะรู้ตัวดีที่สุด
ครับ
ว่าไหนดีไหนชั่วไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็
อืม
อย่าไปฟังเลยแล้วแต่จะคิดอ่ะจะให้
ค่ะ
พี่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่จะคิดอ่ะ
ครับ
พี่ไม่เดือดร้อนอ่ะ
อื
ตอนนี้เข้าไปในวงการแล้วเนี่ยคาดหวังอะไรกับมันไหมคะเราอยากจะกลับมาดังอีกไหม
ม
อ๋อเรื่องคาดหวังเนี่ยพี่ไม่คาดหวังแต่พี่คาดหวังว่า
ค่ะ
งานที่พี่ทำเนี่ยพี่ขอให้พี่ตั้งใจทำขอให้งานที่พี่ทำทุกงานไม่ว่างานเล็กงานน้อยก็แล้วแต่ขอให้ประสบผลสำเร็จแค่นั้นเอง
ให้ออกมาดี
ใช่
นะครับแล้วปัจจุบันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากลับมารับงานบันเทิงแบบเต็ม steam แล้วเนี่ยใครจะดูแลไร่อะฮะ
ก็พี่นี่แหละก็ทุกวันนี้พี่ก็ไปไปมามา
ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ยเหรอ
ก็วันอาทิตย์พี่ไปออกไปทำบุญที่เมืองกาญใช่ไหมแฟนพี่ไม่อยู่พี่ก็ขับรถตุเลงตุเลงไปคนเดียวนะตี
ครับ
5ออกจากบ้านไปขายทั้งวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ จันทร์อังคารพุธถ่ายละครใช่ไหมที่ผ่านมา
ครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์พี่ก็ไปไล่อย่างเงี้ย
อืม โอ้โห
โห
มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่า
เต็ม steam เหมือนกันนะคะ
ตลอด
ใช่อย่างนี้ก็ไม่มีเวลาให้ฟุ้งซ่านอะไรละ
ใช่ค่ะ
แต่ไปไล่มันก็ได้รีแลกซ์นะคะเหมือนไปเที่ยว
มัน
ไปดีท็อกซ์ด้วยอะเนาะ
แต่ว่ามันแค่เที่ยวที่จำเจหน่อยแค่นั้นเองแต่เราก็
อืม
อืม
อย่าไปคิดอะไรมากมันเป็นหน้าที่แล้วมันเป็นสมบัติของเราที่จะต้องรักษาแล้วก็สืบสานต่อไปอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
ครับครับ
จะถ่ายเซ็กซี่ไหมคะ
จะมีใครจ้างหรือเปล่าอายุเยอะแล้วเนี่ย
ไม่แน่เนาะใช
ก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ก็ไม่แน่ถ้าคนชอบของ
่
antique ว่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอเจาะนิดนึงเรื่องส้มตำ
ค่ะ จ้ะ
นะขายที่ไหนนะฮะ
อ๋อมีส้มตำด้วยเหรอ
พี่
เขาขาย
คะ
ใช่ของขาย
ส้มตำไก่ทอด
อ๋อ
ส้มตำไก่ทอดที่เมืองกาญค่ะที่มูลนิธิไทยกรุณาค่ะ
อ๋อ เผื่อแฟนๆอยากจะผ่านไปเนี่ยอาจจะแวะไปชิมได้นะครับ
แวะไปชิมได้ค่ะ
เคยทำมาก่อนชอบทำอาหารอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชอบทำอาหารค่ะเดี๋ยวหลังมาทานได้ที่
อืม
ค่ะ
ไร่หรือที่บ้านโทรบอกก่อนล่วงหน้า
โอ้วันนี้นี่พูดแล้วหิวเลยนะฮะเอาละ
ทำอร่อยนะผู้หญิงสวยแต่โง่ไม่ได้
ใช่ ต้องอร่อยด้วย
ต้องฉลาดต้องทำอะไรเป็นทุกอย่าง
ต้องอร่อย <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> อ้าวเดี๋ยวฝากผลงานนิดนึงครับว่าตอนนี้กำลังมีงานอะไรอยู่แล้วก็อยากจะให้ฝากเขาเรียกอะไรอะแนวทางการปฏิบัติตนให้กับน้องใหม่ๆที่เข้ามาในวงการบันเทิงหน่อยครับ
ค่ะ ใช่
อ๋อก็ช่วงนี้ก็ขณะนี้นะคะมีละครเรื่องเพลิงฉิมพลีนะคะทางช่อง 3 เวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะทุกวันจันทร์อังคารอย่าลืมนะคะรับบทเป็นรันจวนแม่ค้าปากร้ายนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็สำหรับน้องๆในวงการบันเทิงอยากจะขอเตือนแล้วก็อยากจะขอให้ความคิดดีกว่าไม่กล้าเตือนเพราะว่ามันเขาโตแล้วเขาควรจะมีความคิดของตัวเอง
อืมอืมอืม
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีกาลเทศะรู้จักกาลเทศะรู้จัก
ครับ
เป็นคนนอบน้อมถ่อมตนหน่อยแล้วจะเป็นคนน่ารักเพราะว่าคนไทยเนี่ยปกติน่ารักอยู่แล้ว
ครับ
เนาะพี่ก็จริงๆพี่ก็ชอบคนไทยนะคะ
ใช่ ฮะเอาละครับ
อืม
ขอฝากเรื่องความสุขด้วยอ่ะคนทั่วไปที่กำลัง
อ่ะ มองหาความสุข
ตามหาความสุข
อ่า
ทุกคนที่มองหาความสุขขณะนี้นะคะฉันเป็นคิดว่า การเจริญรอยตามพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นการที่ดีนะคะ ซึ่ง อยู่แบบพีพีอยู่แบบพอเพียงนะคะ คือรู้จักตัวเองใช้แบบพอเพียงไม่มากมาย ถ้าพูดแบบว่านั่นหน่อยดัดจริตมากก็ทุกข์มากนะคะแค่นี้เองค่ะ
อืม ครับผมเอาละครับ วันนี้ก็คงจะได้ข้อคิดอะไรบ้างนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะกับการที่หันแบบ 180 องศาให้กับวงการบันเทิง แล้วก็ไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบนี้นะครับ ซึ่งน่าชื่นชมมากๆ ต้องขอบคุณพี่แชมเปญเอ็กซ์มากๆ
ใช่ค่ะขอบคุณ
ยินดีค่
นะครับที่ให้เกียรติ
ค่ะ
ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่ติดตามรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะวันนี้เรา 3 คนคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกลับมาพบกันใหม่กับ True Insider Weekend สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม